Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World the Game โอ้ยหมดพลังเสียง <laughs> เออก็กลับเข้ามาแล้วนะครับในค่ำคืนแห่งนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกับสิบนาทีนะแต่ผมจะไปลงพรุ่งนี้เช้านะครับอันนี้สิ่งเดียวที่ผมจะเข้ามาในตอนนี้นั่นก็คือบอสเอ้ยไม่ใช่ บ้ายังไม่ตีบอสอะ <laughs> สิ่งเดียวที่ผมจะตีนั่นก็คือลีกนะครับอืมซึ่งผมเพิ่งเลิกงานเนี่ยจริงๆมันเปิดแต่สองทุ่มนะนะครับ <laughs> จะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอ่าชื่ออะไรวะ <laughs> เมกาโลซอรัสนะครับเออเมกาโลซอรัส <laughs> อยากได้จริงๆเลย <laughs> มาเข้าไปลุยเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะมา จัดกันไปสักหนึ่งดอก โอ้ยโหเราก็มีตัวแข็งๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่งอะลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับมาดูคู่ต่อสู้ของเราหน่อยเฮ้ยมาถึงก็ดูดีดูดีอะ <laughs> เฮ้ยดูดีเลยแต่ว่าผมแพ้ทางนะตัวตัวสองตัวสุดท้ายไง <laughs> โอเคแพ้ทางในที่นี้ก็คือว่าถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นนกผมก็แพ้ทางนะครับ เพราะผมใช้น้ำอยู่ไงมาเลย <laughs> คุลาสุขัดอย่าไปยอมแพ้มัน เป็นเป็นเป็นร่างแรกของคุลาจังนะครับ <laughs> เป็นร่างไอ้นี่ starter ไงก่อนที่จะเอาไปไฮบริดนะครับมาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> ฉันรู้ว่านายไม่กล้าใส่ตาต่อไปมันมีสามว่ะป้องกันสองไว้ก่อนอืม <laughs> ยังไงก็เอาอยู่พูดเลย <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้วมาถ้าฉันเก็บ stack ได้พวกนายตายทั้งหมดอย่าบอกให้ โอ้โหคิดนานมากไอ้คนนี้ <laughs> นกอ้วนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เก็บไว้ให้หมดเลยเฮ้ยมันป้องกันสองโอ้โหเอ้ยรู้งี้เราป้องกันสามก็ดีอ่ะโอ้โห ตายแล้วกลัวกลัวว่ามันในนั่นไงเออกลัวว่ามันไม่ป้องกันเลยแล้วเก็บเอาไว้นะครับ ไม่โจมตีโอ้โห โชคดีจะจัด <laughs> จัดการมันนกอ้วนอย่าไปกลัวมันโอเคโอ้มันอยากมี stack เยอะๆเหมือนผมไงเรื่องของเรื่องโอเค <laughs> มีสี่แล้วจะทำยังไงล่ะมีแปดแล้วไม่ใช่สี่มันบินขึ้นไปแล้วชิบหายแล้วตายแง่มแก่มโจมตีหกเหลือไปสองนะครับ เอื้อเรียบร้อย ยังมีหน้ามาเหลือไว้สองอีก เล่นยากเล่นยากเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว <laughs> เดี๋ยวไปสองก็ไม่มีประโยชน์นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับ ต้องป้องกันไหมอ่ะป้องกันซะหน่อยป้องกันหนึ่ง พอแล้วอยู่แล้ว <laughs> ตายตบ โอ้โหไปกัดมันซะงั้นน่ะแล้วงี้จะมีห่างแหลมๆไว้ทำไมวะเนี่ย <laughs> เออจุเตียงโกซอรัสทำไมทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> มันเลยมีแค่สี่ฉันไม่กลัวหรอก เบนตัวเหลือสาม <laughs> นี่ซุปเปอร์ซอรัสเลยนะเว้ย ตาจะสู้จุดเตียงโกได้เหรอ <laughs> ต้องใช้สูตรไหนเด สามสองหนึ่ง <laughs> โอเค นั่นไงต้องเข้ามึงแหละโอเค ตั้ม โอ้โห กัดไปสองทีแล้ว ทำไมไม่ฟาดห่างว่างงจะจานนะครับ <laughs> ทีนี้ละโดนมันฟาดห่างแน่นะมันมีหกนะครับอืมกล้าไหม กล้าใส่ชั้นหกไหมล่ะ <laughs> ไม่กล้าแน่ คิดนานมากคนนี้เอ้าเปิดโอกาสให้เราอีกแจ๋ว ล้มได้ง่ายๆอุ๊ยป้องกันป้องกันสี่ เออ อึดทนอมตะ <laughs> มามันมีหกเท่าเดิมว่ะทีเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนใจแล้วมันต้องโจมตียันหกแน่ๆ <laughs> โจมตีห้าเหลือไว้หนึ่งโหมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะอย่างเงี้ย ตัวนี้โจมตีเจ็ดสิบ โอ้โหร้อยสิบเก้าโอ้โห ชนะทางไงเรื่องของเรื่องหนึ่งสองนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอ แอตลาส ไม่น่ากลัวมาเลย อือหือเอาเหลือไว้ตัวแรกนะครับอ่าที่ผมเล่นอย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่ามันจะเหลือไว้ตัวล่างนะครับ <laughs> นายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก <laughs> นายแพ้แล้วนายรู้ตัวไหม ฉันชนะนายแล้ว <laughs> มาเลยต่อให้ป้องกันสี่ก็เอาไม่อยู่นะครับอืม ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย โหแอตลาสตายซะ <laughs> นี่ไพโลแรปเตอร์กลับ เรียบร้อย <laughs> โอ้เป็นชกยกแรกที่แม่งโคตรนานไม่ใช่อะไรอะ <laughs> เออ อ่าประเดิมชัยชนะในลีกแรกของผมนะครับอ่าได้ยี่สิบหกนะแจ๋วโอเค ข้าม rank ไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ rank common โอเคเปิด ตุ๊ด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 ได้อาหาร เรื่องปกติ <laughs> ไม่มีคำว่าตื่นเต้นใดๆโอเคมาลุยกันต่อนะครับอืม ตีทีนี้ก็คงจะข้ามไปอีกแรงหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะเอาเป็นเฮ้ยถ้าเราเอากินพืชไปหมดเลยจะเป็นไงวะ <laughs> เอออยากรู้เหมือนกันเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้มามาเจอกันหน่อยโอ้เลือกแบบคิดสั้นชิบหายเลย <laughs> คิดดูยกแรกก็ล่อเข้าไปหกนาทีแล้ววะ <laughs> เออแต่ผมก็ชนะอ้าวอ้าว นี่มันทางเดียวกันนี่โอ้ทางเดียวกันไปด้วยกัน <laughs> เออขึ้นสวรรค์พร้อมกันเลยทีเดียวโอเค ผมจะ เก็บไว้เลย <laughs> เป็นไงล่ะตัดสินใจถูกไหมเนี่ยว่ากู <laughs> มาเลย กล้าใส่ไหมล่ะไม่กล้าโถมีแค่สอง อาชาอาชาตาหน้ามันมีสี่นะครับผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับเก็บไว้หนึ่ง <laughs> หนาป้องกันสองกลัวเหมือนกันละสิโอเค มาเลย <laughs> กล้าไหม ไม่กล้าว่ะโอ้โห เก็บไว้ทำไม หัวใจไม่อบอุ่นนะ <laughs> เอาสิ มาถ้าใครโจมตีก่อนคนนั้นแพ้ <laughs> มันเป็นเกมตาจ้องตานะครับอืมสายตากระจ่องมองกันเออรู้สึกเสียวซ่านหัวใจเฮ้ยมาเลย ไม่โจมว่ะ ไม่โจมจริงๆด้วย <laughs> เสร็จตู่กูกี่ <laughs> ฟาดหางไฟมัน ไม่นะ เสร็จกูตูตี <laughs> ชิบหายแล้วทีนี้มันมีหก ผมไปแย่มันโกรธโอ้ยมันคำรามแล้วชิบหายแล้วโดนแน่ๆคำรามสองที เอาอีโจมตีสี่เหมือนเจ้านายมันจะรู้นะครับ <laughs> ว่าลูกน้องคำรามแล้วไงต้องจัดการแล้วนะครับ <laughs> มันเหลือสองนะโอ้ย ธรรมดาหนึ่งสองสามสี่โอเคเก็บไว้สี่ตายเช็ด <laughs> ตายอยู่ดินี่นะแต่สตักแกไม่เหลือแล้ว มาเลย <laughs> กว่าจะปั้นใหม่ก็จัดการพวกนายจนหมดแล้ว <laughs> มันเป็นแผนการสุดยอด จะบอกแล้วถ้าใครโจมตีก่อนคนนั้นต้องแพ้ ไม่โจมตีว่าโอเค มันน่าจะป้องกันสองนะเดาไว้นะครับ <laughs> นั่นไงเห็นไหมไอ้รู้มากรู้มากโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหกนะครับโอ้เจ็ดสิบห้าตัวหลังสบายเบอร์เฮ้ย มาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวเหลือห้าโอ้โหมันยิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับที่มันเปลี่ยนตัวเนี่ย เอ้าไม่โจมตี <laughs> ชาร์จออกอาวุธออกอาวุธตายซะ <laughs> ตามเข้าไปโอเคโอ้โหมันกะจะมาล่อหลอก stack ผมให้หมดไงเออโอ้ตัวนี้ damage น้อยไงมีแค่ห้าสิบ damage เองนะครับอืม <laughs> ฉันไม่ใช้ stack ฟุ่มเฟือยกับคนที่กำลังจะแพ้หรอก <laughs> คิดผิดแล้วจบตีสี่เหลือเหลือไว้แก ผมไปแล้วนะครับ เออ เหลือไว้สองอีกแต่ว่าก็เท่านั้นแหละ ตัวนั้นเลือดน้อยจะจัด โอเค มาเลยมันเหลือไว้สองใช่ไหมผมก็จะโจมตีหนึ่งสองสามสี่ไปเลยแล้วก็ตัวนี้โอ้โหสามแปดเอง <laughs> หนึ่ง ไหนมีเลือดเท่าไหร่โอ้หนึ่งสองเก็บไว้สองโอเค แค่นี้ก็อยู่แล้วสบายสบาย โอเค เรียบร้อยผมนึกว่ามันจะเก็บไว้ตัวหลังซะอีกนะครับอืมผมว่าถ้าเก็บไว้ตัวหลังนี้ยังมีสิทธิ์ชนะมากกว่านะ เออเพราะว่าถ้าเก็บไว้ตัวหลังมันจะมีหกไงเออมีสิทธิ์ชนะมากกว่านะครับ ไม่ทำอะไรเลยวะ <laughs> ยอมจำนนฟ้าดินแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> จัดการมันพาลาลุลกปั๊บ เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ห่วงงอนพิฆาตของเรานี่ โอ้โหยกนี้ยังเล่นง่ายหน่อยนะโอ้โหได้สามสิบฝ่าเลยเหรอ ได้สามสิบสี่เลยนะครับเอาแล้วแหลงซวยโว้แล้วโอ้ยแจ๋วแจม วันนี้รู้สึกเหมือนคนจะตีน้อยนะ อาจจะยังตั้งตัวกันไม่ทันก็ได้ <laughs> วันนั้นโอ้ยสองร้อยเลยโอ้ย จี เอ็ม ทำอะไรกูวะเนี่ยเลยสองร้อยไปได้ยังไงวะ เอาแล้ว ต่อไปเนี้ย อาการเดือดต้องเกิดขึ้นละ <laughs> เอาตัวนี้นะครับ อืมอืมไม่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 เข้าท่าเอาตัวนี้ดีกว่าแล้วก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้นะครับไปลุยอ่าโอเคผมก็กลับมาแล้วนะครับผมเฮ้ยโอ้โห เข้าทางแบบจุดจุด <laughs> ไม่จุดเท่าไหร่อ่ะอ่าแต่ตัวแรกก็เข้าทางอยู่ <laughs> โจมไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เกือบตายอ่ะเหลือหนึ่งโอ้โห นี่มึงมีโล่บล็อกใช่ไหมโอ้โหเฉียดตายเฉียดตายเส้นยาแดงผ่าแปด <laughs> ไม่ผ่าแปดผ่าหนึ่งเหลือแค่หนึ่งเองโอ้โหเอ้ยมาเลย <laughs> ผมโชคดีมากเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วเปลี่ยนตัวนะครับอืมมันมีการ์ดทองด้วยอ่ะ ขี้โกงขี้โกงไปไหนเนี่ย เออตัวนี้ก็หมดประโยชน์แล้วแหละก็ <laughs> เอาไว้เก็บ stack ไม่ใช่อะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่าตัวนั้นเหลือแค่หนึ่งเองนะครับ <laughs> เจอธาตุอะไรเราก็สู้ได้อยู่แล้วผมเหลือหนึ่งนะครับ แล้วผมอุ้ยผมไม่มีธาตุพืชเลยไม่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 แพ้ทางไม่แพ้ทางโอ้มันเก็บไว้อย่างเดียวเลยอ่ะเมื่อมันเก็บไว้อย่างเดียวผมก็เก็บมั่งนะครับ เอา เอา <laughs> แต่ว่าคิดถูกแล้วนะครับอืมถ้าเกิดว่าผมป้องกันสามผมก็ไปเหมือนกันนะครับ <laughs> มาเลยโจมตีห้าผมไปแล้วนะครับแงบอืมมันแสดงว่ามันคำนวณ stack ผมแบบ เต็มกำลังเต็มกำลังลบอะเต็มกำลังสูบนะครับอืม <laughs> ฉันไม่ไว้ใช้กับแกหรอก <laughs> ฉันใช้กับตัวนี้หนึ่งสองสามโอ้เก็บไว้สามสบายโอเค ตายซะนี่นะ ลันก้าจัดการไปแล้วนะครับ <laughs> เหลือหนึ่งมาเลย มีสี่เอ้ยมันยังล้มเราได้นะเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับอืมถ้ามันโจมตีสี่นี่ผมไปเลยนะ โจมตีสี่ไหม โอ้โห ลีลาสามวันคิดอยู่ อ้าว ต้องเอาตัวชนะทางหน่อยนะครับ <laughs> เอ้า แล้วไม่โจมตีด้วยอ่ะ โอ้โห ใจดีจัดจัดโอเค stack ผมก็เต็มนะครับ อืม โจมตีสาม เอ้า เข้าซะงั้นน่ะ โอเค เหลือร้อยสามสิบ <laughs> มาเลยจุเตียงโก มีหกแล้วว่ะ โอเค ทีนี้แหละมันใส่แน่ เพราะมันคิดว่าผมป้องกันสี่ก็ไม่อยู่นะครับ อืม มันจะฟาดห่างแล้วเว้ย มันยกห่างแล้ว มันเอาจริงแน่ อย่าไปกลัว โอ้โห โดนหกจริงๆด้วย นั่นไง ฟาดห่างจริงครับ เออ อลันกากูไปซะแล้ว <laughs> มาลาจา นายเท่านั้นเป็นความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ตะกี้มันโจมโอ้มันโจมตีหมดแม็กนี่ว่า หมดแม็กป่ะวะ อ๋อ โจมตีหมดแม็ก โจมตีหนึ่ง โจมตีสองนะครับ แล้วก็ป้องกันหนึ่ง สอง มี โอ้ มีสามสิบเก้า <laughs> โอเค เออ ผมจับ stack ไม่ได้ดูสิ จะแพ้คู่ต่อสู้ซะแล้ว <laughs> มาไพโรแรปเตอร์นะ อืม มันโชคร้ายตรงที่ว่ามันมาเจอตัวน้ำของผมนะครับ ไม่งั้นนี่มันอาจจะแสดงลีลาขั้นสุดยอดได้นะครับ มาเลย <laughs> ไอ้เล็กจิ๋วงี้ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะขยี้นาย จัดการมัน ราชาซอรัส ครับพ่อ เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง โอ้ย ตายซะ งับ อืม ทีเดียว กระเด็นกระดอน <laughs> หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ อืม เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย ตัวแค่นี้เอง <laughs> เอาแล้วโอ้ยสี่สิบเลยเหรอ โอ้โห การ การข้ามแรงต้องกำเนิดแล้ว โอ้โห เวลานี้ แรงเงินแล้วอะ <laughs> แจ๋ว โอเค แม่คนเรามันต้อง โอ พี กันบ้างล่ะ <laughs> แสดงว่าคนตีน้อยจะจัดนะครับ อืม คนยังไม่รู้เปล่าวะว่าแรงเกิดแล้วเนี่ย โอเค ว่าลีกมันเกิดกำเนิดแล้วนะครับ <laughs> ไป ลุยต่อนะครับ ผมว่าคราวนี้ผมต้องเจอของแข็งๆบ้างแล้วล่ะ ดูจากลักษณะนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา ไม่ได้วะ ต้องเอาใส่น้ำไปสักตัวหนึ่งนะครับ อืม เปลี่ยน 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 เอาตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ โอเค ลุย เอาเลย มาดูคู่ต่อสู้กันนะครับผม อ๋อ นั่นไง เห็นไหมแข่งแล้วนะครับ <laughs> มันต้องแข่งขึ้นแล้วอ่ะ โอ้โห แค่นี้ก็ต้องเอาจริงกันด้วย <laughs> ก็ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน อ่า โอ้เลือดมันสี่ร้อยฝ่าเลยนะ ทุกตัวเลยไหม ไม่ทุกตัวครับ มา ใส่ไหม <laughs> จะหัวมง มาเลย โอ้ มันมีกระบังด้วยอ่ะ อุ้ย โจมตีเลยอ่ะ มันคิดว่า โอ้โห กะหักผมด้วยพลังที่มีนะครับ อืม ป้องกันสองไว้ก่อน <laughs> ฉันไม่กลัวนายหรอกจะบอกให้ <laughs> นายจะทำอะไรฉันได้ ฉันอมตะมาตั้งแต่เกิด <laughs> ฉันคือเอสรอตลูกรักของพ่อ เอาแล้วไง มันเริ่มมันเริ่มมีแผนการมันเริ่มมีแผนการนะครับแต่ว่าผมผมผมจะทำเป็นติดกับแผนการไม่ใช่อ๋อมันเหลือไว้หนึ่งมาโถเฮ้ย นึกว่านึกว่ามันจะเก็บไว้เป็นสี่นะครับอืม <laughs> ทำอะไรฉันไม่ถูกเลยสิ <laughs> มันก็ไม่เปลี่ยนเป็นนกมาเลยนะเออ โอเค ทำไมเป็นคนแบบนี้เฮ้ยมันโจมตีหมดแล้วอะเล่นมันเลยดีกว่าไหม เล่นมันเลยดีกว่า <laughs> เออมันโจมตีหมดแล้วนะครับกัดหนึ่งกัดสองกัดสามไปซะ <laughs> อย่าอยู่เลยเหม็นขี้หน้าโอเคเหม็นขี้หน้าจะจัดเรียบร้อยไปแล้วนะครับอืมแล้วเราจะทำยังไงล่ะไหนต้องโจมตีฉันยันสามเลยนะ <laughs> เออสี่เลยถึงจะล้มได้นะครับมาเลย มาราชาสลัด ไม่ใช่ราชาอาเจปาร่า <laughs> เรียกมั่วไปเลยนะครับอืมตายฉันเอื้อ อืมนี่ไงโทษฐานที่แกไม่ยอมเปลี่ยนนกลงมา <laughs> เสร็จฉันจะโจมตีสองเองแล้วก็เก็บไว้สองโอ้โหล้มง่ายเลยทีเดียว <laughs> ผิดพลาดตัวเดียวแพ้ทั้งกระดานโอ้โหยิ่งกว่าหมากรุก <laughs> อุ้ยตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบ ไม่ใช่พลังมันเพิ่มไง <laughs> เออเพราะมันชนะธาตุเนี่ยอ้าวลังเลแล้วไงลังเลแล้วไงครับเพราะว่ามันอาจจะคิดว่าผมป้องกันสองไง <laughs> ตบ แต่มันก็รู้ตัวแล้วว่ามันหมดสแต็กมันแพ้นะครับ <laughs> ฉันมีหกต่างหากล่ะ <laughs> ฉันไม่ได้มีสี่ตายซะ งับ เป็นไงเอสลอตลูกพ่อก็อยู่รอดจนตัวสุดท้ายนะครับแจ๋วแจม <laughs> วู้ฮู้ เห็นไหมบอกแล้วหูได้สี่สิบ <laughs> นาทีนี้ต้องมีแรงทองกันบ้างมีไหมใกล้เคียงแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ได้สองร้อยแบงก์ก่อนกูเลิกเลยทีเนี้ย <laughs> วันนี้นะพูดถึงวันนี้นะโอเคยังไม่ได้นะครับอ่ะไป ต่อกันอีกสักยกนะครับอืมที่มันเริ่มแข็งขึ้นแล้วนะแต่พูดถึงอ่ะผมอาจจะแพ้สักยกหนึ่งนะเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับอืมเพราะว่ามันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้ตัวนี้โอเค ไป ลุยคือการที่ผมแพ้สักยกเนี่ยถือว่าผมไม่เอาเปรียบไง <laughs> เอาดูท่าเหมือนจะชนะซะงั้นน่ะดูท่านะครับอืม <laughs> เออยังไงก็ต้องประคองไม่ให้ตัวนี้ตายนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเค ผมว่าไว้ปราบนกทั้งหลายนะครับเอ้ยแต่นกมันก็ไม่เท่าไหร่นะดูท่านะครับเอานกชนนกก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีตัวที่มันจะปราบง่ายมากเลยนะครับ ที่น่ากลัวคงเป็นสไปโนซอรัสนะครับ โอ้โหคิดสามวัน <laughs> กระดาษเราพูดพร่ำไปต้องเยอะแล้วอ้าวเปลี่ยนตัวตอนสามวิสุดท้ายคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเปลี่ยนตัวดีกว่า เอา <laughs> กัดฉันฉันก็ไม่ล้มแกเต็มที่ก็มีแค่สาม นั่นไงเห็นไหม <laughs> นายคิดว่านายจะล้มฉันได้ง่ายๆเหรอคิดผิดซะแล้ว <laughs> อันแน่โจมตีหนึ่งโอเค แหม มาเช็คกระเด้วกันตอนนี้ <laughs> โจมตีหนึ่งนะครับ มันเหลือไว้สอง ผมจะเอาอย่างนี้ เฮ้ยมันมีห้าเลยชิบหายผมตายเลยเนี่ยโอ้โหเอ้ยลืมไป ตายแล้ว <laughs> ผมแพ้จริงๆด้วยปะโถเอ้ยโดนกัดนะครับล้มไปเลย แหมพลาดไปเลย <laughs> อ่ะจะกลัวก็ได้อ่ะไม่กลัวก็ได้อ่ะผมไม่มีสแต็กเลยเนี่ยชิบหายแล้วทำไงดี ถ้าผมกัดมันล้มนี่อืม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 ต้องทำอย่างนี้นะ <laughs> มาต้องทำอย่างนี้นะครับมาเลย นายคิดว่าฉันจะแพ้ง่ายๆเหรอชีวิตยอมแพ้ง่ายๆหรอก ต้องมาดูนะครับว่าใครมันจะไอ้นั่นประกันนะถ้าเกิดว่าใครเอ้าโจมตีหนึ่งเว้ย <laughs> แล้วใครผิดพลาดในคนนั้นคือแพ้นะครับตอนนี้เออผมจะทำอย่างนี้นะครับชึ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 บ อันไง <laughs> โดนก็ให้แล้วเป็นไงล่ะหนี มันตั้งใจเก็บสแต็กนะครับ <laughs> มีห้าเอาเซ่กล้าใส่ไหมล่ะเอาเซ่ <laughs> ถ้านายใส่ห้าในแพ้เลยอะ ใส่สี่เหลือไม่หนึ่งอีกโอ้โหฉลาดจัดจัด อืม หายแล้วไอ้คนนี้ฉลาดนะผมคิดว่าผมแพ้แน่ๆนะครับ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสอง ยังไม่พออีกเหรอต้องสามสี่เลยเหรอแล้วก็ เก้าสิบเอ็ดป้องกันหนึ่งสอง อยู่ละอ่ะ เอาเอาสิตบก็ให้เรียบร้อยมาเลย <laughs> ถ้าจะสู้ไม่ได้ก็คงสู้ตัวสุดท้ายไม่ได้เนี่ยแหละครับเพราะว่ามันงานหนักเกินไปนะตัวเดียวล้มสามตัวเลยผมพลาดตัวแรกอ่ะ <laughs> พูดเลยว่าพลาดตัวแรกนะครับมา กล้าไหมล่ะ <laughs> กล้าโจมตีสี่ไหมล่ะโหถ้ามันไม่โจมตีสี่นี่ผมก็ล้มโค่นมันยากนะครับเอาโจมตีหนึ่งเหลือไว้สามว่ะ ตับ โจมตีสี่เหลือไว้สาม เราโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ป้องกันให้หมดเลย โอเค แต่ผมแพ้แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันจะมีเจ็ดเลย ชิบหายแล้ว มันมีเจ็ดเลยว่ะ <laughs> นี่ไงมันมีเจ็ดเลยโอ้โหผมพลาดตัวแรกตัวเดียวนะครับอืม ไม่งั้นก็ชนะได้ใสๆโอ้ย ไปพลาดโถกินพืชตายไปง่ายๆนะครับ นั่นไงโจมตีเจ็ดนะครับ เออเราก็ต้องแพ้กันบ้างสิคนเรานะครับอืมมัวแต่หันไปมองทางอื่นยังไง <laughs> เออตายเอาไก่ดอกห้าสี่มาฆ่าซะงั้นอ่ะเออฉันพานายไปไม่ถึงดวงดาว <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาอีกสักยกหนึ่งก็แล้วกันอืมถือว่าเป็นของแถม <laughs> ต้องเอาจริงหน่อยละมั้งอืมเนี่ยเนี่ยเอานี่แหละคือเอาจริงหน่อยแล้ว <laughs> เอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะครับ <laughs> ไปเลยอ่ะมาต่อกันเลยนะครับมาดูซิว่าคู่ต่อสู้นี่โอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน <laughs> โอ้ย เออแต่ว่าเราชนะทางอยู่นะหน่อยๆนะ <laughs> มาป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมาเลย <laughs> ฉันคงไม่แพ้นายง่ายๆหรอกทีเนี้ย <laughs> วงเล็บว่าทีนี้มาเลยผมว่ามันเปลี่ยนตัว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวนะครับอืมมันเหลือหนึ่งนะจำไว้นะครับ เปลี่ยนตัวมาเหลือหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนตัวไปมันมีสองนะครับ โอ้โหเลือดเราน้อยมากเลย เปลี่ยนตัวดีกว่า <laughs> เปลี่ยนตัวดีกว่าแล้วก็ป้องกันหนึ่ง <coughs> มา มันมีสาม <laughs> มากล้าใส่ไหม มีสามเนี่ย เปลี่ยนตัวเหลือสองนะครับจำสแต็กมันไว้ให้ดีนะครับ เหลือหนึ่งนะครับ บ้านี่เคี้ยวยากนะครับ <laughs> ไอ้บ้านี่เคี้ยวยากจะจัดเลยนะครับอืมจะทำยังไงดีวะ เออ ป้องกันป้องกันสามไว้ก่อน รู้วิธีจะชนะแล้ว <laughs> คำนวณอยู่กำลังคำนวณอยู่ผมรู้วิธีจะชนะมันแล้วมา ทีนี้แหละชนะแน่ <laughs> ยังไงฉันต้องชนะนายให้ได้โจมตีสิ <laughs> ฉันไม่ตายหรอกฉันอมตะสุดๆ <laughs> ฉันจะเอาตัวที่ชนะนายมาจัดการกับนาย เปลี่ยนตัว โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามตาย <laughs> อย่าอยู่เลย ไม่นะโอเค ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดมันโจมตีผมแค่สองเองนะเนี่ยผมไปแล้วนะครับ <laughs> ตายอย่างเขียด โอ้ยมันมันจำไม่มันจำสแต็กผมไม่ได้แน่ๆเลย จำได้วะ <laughs> นึกว่าจำไม่ได้วะโดเอ้ยแล้วทำลีลาอยู่นั่นแหละ ยังไงก็สู้ไม่ได้แน่ๆเดี๋ยวขอผมดูก่อนนะครับเก้าสิบเอ็ดกับหกสิบเจ็ดเดี๋ยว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  ผมจะต้องเปลี่ยนตัวมาชับอืม แล้วก็ทำอย่างนี้ <laughs> มาเลย <laughs> มามาดูกันมันจะเป็นยังไง <laughs> จะโจมตีฉันเท่าไหร่ล่ะมาเลย โจมตีห้าเหลือไว้หนึ่งโอเค ทีนี้ก็ยังพอคุยกันไหวอยู่นะครับอืม <laughs> โจมตีห้าเหลือไว้หนึ่ง ไอ้นี่ลวดลาย <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสาม แล้วก็ หกสิบเจ็ดโอ้โหเหลือห้าสิบเองโอ้ไม่ไหวแล้วผมต้องป้องกันยันสี่เลยนะครับ เฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยโอ้ผมแพ้อีกแล้ว <laughs> บ้าจริงๆมาโดเอ้ย ตายเลยผมแพ้หืมมันเก็บไว้ตัวหลังดูสิ stack ขาดไป stack หนึ่ง ดูดิโอ้โหแพ้แพ้แค่สิบเจ็ดเท่านั้นโอ้โห โอเคผมแพ้นะครับอืม อ่ะพอดีฝ่าผมก็แพ้ไปสองยกแล้วนะครับ <laughs> เลิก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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม อีโวทีเล็กอยู่นะครับอืม พยายามจะดันให้เป็นร่างสุดท้ายให้ได้นะครับอ่ะ ชึบอ่ะ พอดีฟ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้ว <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับอ่าลีกตึงไหมวันนี้พี่ผมไปอยู่แรงไหนแล้ว ผมเก่งขนาดไหน พี่กาขนาดไหน <laughs> พี่กาขนาดไหนไม่ต้องว่าก็ได้เออโถเอ้ยขิงกันก็ได้อะไรก็ได้นะครับอ่าแต่อย่าว่ากันในช่องผมนะขอแค่นี้แหละคนขี้โม้ด้วยกันมาโม้ด้วยกันได้นะครับ <laughs> อ่ะ ส่วนตอนนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมละพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่ะต้องไปจริงแล้วครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>